สวัสดีครับ ผมปลื้มปิตินะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ Affiliate กันเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกับแบรนด์ Coway กันอยู่แล้วนะครับ Coway เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศอันดับหนึ่งจากเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลการันตีมากมายเลยทั้งในเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ดีไซน์ คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่น My Ice นะครับที่เขาสามารถทำน้ำแข็งได้ในตัวนะครับหรือจะเป็นเครื่องฟอกอากาศรุ่น Noble ที่มีโหมดสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเนี่ยเขาช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์และตอบโจทย์ทุกคนทั้งในเรื่องของสุขภาพและไลฟ์สไตล์เลย ซึ่งมาพร้อมกับรูปแบบ Subscription นะครับ เป็นการจ่ายเงินรายเดือนได้ง่ายๆเลย ข้อดีของ Subscription นะครับ อย่างแรกเลย ราคาเนี่ยจับต้องได้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนด้วย 2 มาพร้อมกับบริการจากทางโคดี้นะครับที่จะคอยดูแลทำความสะอาดทุก 2 เดือน และเปลี่ยนไส้กรองให้เราทุก 4 เดือนครับ อย่างที่ 3 เลยคือดูแลตลอดอายุสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ รับประกันอะไหล่และซ่อมฟรีโดย Coway เนี่ยเขามีบริการทั่วประเทศติดตั้งฟรีทำให้ Affiliator ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวสินค้าและแบรนด์ Coway ได้แน่นอนครับ